แล้วก็ระบายของเสียที่คั่งค้างนะคะ ต้นเหตุของการเป็นถุงเป็นก้อนบริเวณใต้ตานะคะ ใช้นิ้ว สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับส้มในช่อง Rasita Professional นะคะ ใครที่มีปัญหาถุงใต้ตารุมเร้า ตีนกานะคะ มาเป็นริ้วๆเลย แล้วก็ริ้วรอยใต้ตาเริ่มเยอะนะคะ ตาบวมตอนเช้าที่ตื่นมา วันนี้ส้มมีเทคนิคการแก้ง่ายๆมาแชร์อีกแล้วค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ eye cream ค่ะ เตรียมมาเลย ห้ามทำตอนที่ตาแบบแห้งหรือตาไม่มีอะไรแบบหล่อลื่นเด็ดขาดเลยนะคะ eye cream ดีที่สุดเนาะ แล้วก็ครีมนวดตาดีที่สุดนะคะ วันนี้ส้มใช้ของจุ๊บค่ะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นออร์แกนิกค่ะทุกคนค่ะ ส้มซื้อเองใช้เองบีบแล้วก็ทาลงไป ทีแรกนะคะ นิ้วกลางกับนิ้วนางค่ะทุกคนกดตั้งแต่หัวตาไปหางตา การกดแบบนี้นะคะ เป็นการกระตุ้นการไหลเวียนเลือดนะคะ กดน้ำหนักพอสมควรให้ดูใหม่ เห็นปะกดให้มีน้ำหนัก 3 วิแล้วก็ขยับให้ทั่วรอบดวงตาเลย บนหัวด้วยนะคะ บนเปลือกตาด้วยกดแบบนี้ นะคะ แล้วก็กดอีกหนึ่งรอบกระตุ้นก่อนนะคะ ต่อมานะคะท่านี้จะช่วยกระจายแล้วก็ระบายของเสียที่คั่งค้างนะคะ ต้นเหตุของการเป็นถุงเป็นก้อนบริเวณใต้ตานะคะ ใช้นิ้วกลางนะคะ เป็นนิ้วที่น้ำหนักกำลังพอดีกดนะคะ แล้วลูดนะคะ จากหัวตาล่าง หมุนวนไปหัวตาบนแบบนี้ แล้วหมุนเป็นวงกลม แบบนี้นะคะ 10-15 ครั้ง สบายมากๆ ผ่อนคลายดวงตามากๆค่ะ ดูทีละข้าง ท่านี้นอกจากจะช่วยระบายของเสียที่คั่งค้างก็ยังช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายกล้ามเนื้อมัดดวงตาด้วยนะทุกคน ถ้าใครมีปัญหาเยอะมากๆนะคะ อาจจะเพิ่มไปก็ได้สัก 15-20 ครั้ง โอเคนะคะท่าต่อมานะคะ ใช้ 2 นิ้วนะคะ ใช้ 2 นิ้วนะคะ นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะ วางมือแบบนี้ แล้วลูด เห็นไหมคะ ลูดขึ้นอย่างนี้ สองข้างเลย ช่วยในเรื่องของยกหางตานะคะ แล้วก็เคลียร์ในเรื่องของตีนกา 10-15 ครั้งค่ะ ทำได้ทุกวันนะคะ ท่าสุดท้ายนะคะ วางมือนะคะ ลงไปแบบนี้ แล้วก็ลูดค่ะ ขึ้นไปบริเวณ ลูดขึ้นไปหางคิ้วเนี่ย ปลายหางคิ้วนี้เลยนะคะ เป็นตัว เวลาเราลูดขึ้นไปบริเวณหางคิ้วนี้เลยนะ สุดบริเวณนี้นะ ตรงนี้นะคะ อ่ะ ลูดวาง แล้วลูดค่ะ เคลียร์ของเสียนับ 1 10 ครั้งค่ะ ลูดเบาๆก็ได้นะคะ ถ้ายังไม่ชิน 3 4 5 6 7 8 10ค่ะ เรียบร้อยนะคะ นี่เราก็จะรู้สึกว่าตาเราดูเป็นชั้นขึ้น ดูสว่างขึ้น และที่สำคัญนะ เราสบายตามากขึ้นนะคะ ทำบ่อยๆก็ได้นะคะ ใครที่มีปัญหามากๆ ลองทำบ่อยๆดู เราจะรู้สึกว่าถุงใต้ตานะคะ รอยริ้วรอยตีนกาต่างๆนะคะ แล้วก็ตาที่ชอบบวมๆนะคะ จะดีขึ้นนะ อย่าลืมลองไปทำดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าชอบถ้าใช่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปหน้าจะเป็นเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมกดติดตามนะคะ วันนี้ส้มลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ